อ่าเดี๋ยวให้น้องป้อนได้ทุกตัวเลยนะคะ ให้น้องเอาแครอท
อ่า
มาป้อนอาหารม้ากันค่ะม้าตัวใหญ่มาก
โอ้เขา
ไม่เป็นไร
ไม่กลัวไม่ทำอะไรหรอก
อ่าถือไว้ค่ะ
ไม่ทำอะไรหรอก
เฉย
ห้องน้ำแล้วค่อยปล่อย
<laughs>
ห้องน้ำ
ทุกตัวรอ
เลือกไม่ถูกใช่ไหม
ร้านก็รอคิวเหรอ
เด็กสองคนเห็นไก่เยอะผงะค่ะ
กล้าเราเบาๆ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เก่งมากเขาให้ได้สี่ฟองนะคะสามแล้ว
อุ้ยไก่เขายื่นหน้าออกมาด้วยอะแนชวาวา เห็นไหมคะไก่เขายื่นหน้าออกมา
เก่งมากเบาๆนะ
อันไหนชูไข่ให้ดูหน่อย
ถ่ายรูปกันมาใกล้ๆกันหน่อยค่ะ
เออ โอเค เด็กๆเก็บไข่กันเก่งมากเลยไม่ทำแตกเลย Good job.
<laughs>